ก็วันนี้ผมแนะนำคนนี้นะครับมา มิสเตอร์ชาลดาวนะครับ รู้จักดาวโจนส์กันไหมครับนะครับ ก็คือดาวโจนส์ Index นั่นแหละนะครับ และก็เป็นผู้ก่อตั้ง Wall Street Journal ด้วยนะครับ คนนี้ ชื่อมิสเตอร์ชาลดาวนะครับ หลักการของ DowTheory เนี่ยมีอยู่ 6 ข้อนะครับดาวบอกว่าแนวโน้มของราคาจะมีอยู่ 3 แนวโน้ม แนวโน้มแรกก็คือ primary trend คือเทรนใหญ่นะครับ ก็คือ main movement ก็คือภาพใหญ่มันไปทางไหนนะครับ time frame ที่เราดูก็คือเป็นราคาของการดูค่าเฉลี่ยเนี่ย1ปีขึ้นไปนะครับ ถ้า 1 ปีขึ้นไปเราก็ควรจะดู time frame ที่มันใหญ่หน่อยเนาะโอเคนี่ก็คือภาพใหญ่นะครับ ผมขอกลับไปที่ตรงนี้นิดนึง ภาพใหญ่ที่ผมโชว์ให้คุณดูเนี่ย คุณก็เห็นไหมว่ามันเป็นแนวขึ้นมา มันเป็นเทรนขาขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปจบที่60,000 day ขึ้นไปแล้วก็กลับมาเป็นขาลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับขาลงนะครับ ก็ภาพใหญ่ของ Bitcoin นะครับ ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเราดูย่อยลงมานะครับหมดสัก4ชั่วโมงเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยเราก็จะไปเอาก่อนนะเนี่ยมาเป็นปัจจัยในการดู เราก็จะดูแค่นี้ คุณเห็นไหมว่ามันยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ตรงนี้มันแค่แรลลี่คือมันแค่เด้งนะครับ จะ make sure ได้ไง คือ make sure จนถึงขั้นว่าคุณเด้งขึ้นไป บน time frame เล็กจะประกอบกัน แล้วก็จะกลายเป็น time frame ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ primary trend นะครับ แนวโน้มของราคามี 3 แนวโน้มก็คือภาพใหญ่นะครับ ภาพกลาง secondary trend นะครับ แนวโน้มระยะกลางเป็นช่วงที่เบี่ยงเบนจากแนวโน้มใหญ่นะครับ เราก็อาจจะเห็นภาพใหญ่แล้วก็ภาพย่อยลงมานิดนึง อย่างเมื่อกี้ผมโชว์ให้ดูนะครับ Bitcoin ภาพใหญ่สุดๆเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ คุณย้อนเฉลี่ยไปปีที่แล้วก็ได้ ลองไปดูว่าปีที่แล้วอะราคา Bitcoin มันเท่าไหร่ ปีนี้นะเวลานี้ของปีที่แล้วราคา Bitcoin มากกว่าปีที่แล้วไหมถูกไหมภาพใหญ่ของการย้อนไป 1 ปี 2 ปี 3 ปี มันยังเป็นภาพขาขึ้นอยู่ตลอดนะครับ Bitcoin ย่อยลงมาอีกก็จะเป็นminor trend นะครับ แนวโน้มย่อยย่อยลงมานะครับ เป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มรองนะครับ เป็นการแกว่งตัวประมาณไม่เกิน 3 สัปดาห์อ่ะทีนี้เราก็ได้ดูแล้ว ภาพใหญ่ Bitcoin เป็นเทรนขาขึ้นนะครับเทรนย่อยลงมาเนี่ยมันมีการย่อตัว อาจจะมองเป็นเทรนลงก็ได้นะครับ ในเทรนย่อยลงมา แต่ถ้าย่อยลงมาอีกอ่ะ มันลงจนมันขึ้นแล้ว ถูกไหมถ้าคนดู time frame ย่อย ก็คือเขาให้เวลาสักประมาณ3 week เนาะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาจะเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นไปแล้วประมาณนั้น กฎข้อที่ 2 ของ DowTheory นะครับ ตลาดแบ่งเป็น 3 เฟส ก็คือช่วงแรกก็คือช่วงสะสมหุ้น คือช่วงที่รู้ว่าตรงนี้เป็นจุดที่ถูกแล้ว ก็จะเริ่มคนก็จะเริ่มเข้ามาซื้อสะสมนะครับ ส่วนราคามันขึ้นแล้ว คนก็จะเฮ้ยราคาขึ้นแล้ว พอมันขึ้นไปสูงๆ มันก็ต้องมีหล่นมา เราเรียกว่าช่วงแจกจ่ายนะครับ ก็เป็นช่วงตกของราคานะครับ ทฤษฎีที่ 3 ก็คือ ดาวบอกว่าราคาจะสะท้อนทุกอย่างนะครับ นักวิเคราะห์ที่เป็น technical analysis เนี่ยเขาจะไม่ได้กังวลกับข่าว ไม่ได้กังวลว่า เอ๊ะโควิดมาเดี๋ยวบิตคอยจะลง เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้จะลง เพราะว่ามันก็ลงแหละ มันก็ลงจริง แล้วมันลงเขาก็ไปดูกราฟเอา เพราะว่าทุกอย่างมันสะท้อนออกมาในกราฟหมดแล้วนะครับ เรื่องที่ 4 ก็คือทุกอย่างต้องมีความสอดคล้องกันนะครับ อันนี้มันเนื่องด้วยทฤษฎีมันเป็นทฤษฎีเก่าแต่เนาะเมื่อก่อนเนี่ยสมัย100 ปีที่แล้วนะผมเล่าประวัติศาสตร์นิดนึงแล้วกัน ช่วงที่อเมริกากำลังเติบโตนะครับช่วงนั้นตลาดหุ้นมีแล้วนะ ตลาดการลงทุนมีแล้ว ทีเนี้ยดาวก็บอกว่า ในสมัยนั้นเนี่ยเราจะดู 2 อย่างนะครับ เราจะดูindustry index กับ transportation index ก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยุคอุตสาหกรรมเนาะการเติบโตก็คือการผลิต แล้วก็คือการนำไปใช้ แต่ระหว่างการที่นำไปใช้มันต้องมีเรื่องของการขนส่งเข้ามา ดาวถึงบอกว่า 2 อย่างเนี่ยมันต้องสอดคล้องกัน industry กับเขาเรียกว่า transportation ต้องสอดคล้องกันนะครับ มันถึงจะเกิดตลาดที่บูได้จริงๆ อย่างทุกวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ เราควรดูภาพรวมของ industry กับ index บางอย่างที่เกี่ยวข้องกัน ถ้ามันไปคนละทิศทางนะมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาได้ เพราะว่ามันแปรผันไม่ตรงกัน มันก็คือเป็นหลักการดู divergence convergence อย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เรื่องที่ 5 ก็คือตลาดจะมีเทรนต้องมี volume มายืนยันนะครับ หัวใจสำคัญของ Dow Theory คือการขึ้นลงต้องมี volume ทุกครั้งที่มีการดันราคาขึ้นไปต้องมี volume หรือทุกครั้งที่มีการทุบราคาลงมาต้องมี volume ขึ้นแท่งแดงๆให้เราเห็นนะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 6 ก็คือราคาจะขึ้นจนกว่ามันไม่ขึ้น และราคาจะลงจนกว่ามันไม่ลง เอ๊ะ ฟังดูกวนตีนนะ ผมเคยพูดคำนี้เหมือนกันนะ มีคนมาถามผมแล้วก็ถามว่า เอ๊ะ เออ เดี๋ยวราคามันจะลงไปเท่าไหร่อ่ะ ผมก็บอกว่า เออ ราคามันจะลงไปจนกว่ามันจะไม่ลงแหละ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เออ คุณก็ต้องดูเทรนให้ออกไงว่าเทรนอ่ะมันเป็นขาลงหรือขาขึ้นนะครับ มันก็คือเรื่องเทรนนั่นแหละครับอ่าฮะ คือการเข้าใจเทรนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ต้องรู้ภาพใหญ่ของเทรน major trend คนฉลาดจะไม่พายเรือทวนกระแสน้ำนะครับ คือคุณต้องดูภาพใหญ่ก่อนในการเทรดนะครับ ว่าเทรนภาพใหญ่ของ Bitcoin มันเป็นแนวขาขึ้นหรือขาลง ถ้าภาพใหญ่มันกว้างเกินไป มันห่างจาก time frame ที่คุณเทรดมากๆ คุณก็ดูภาพที่มันเล็กลง บางคนโอเค อยากจะซื้อเหรียญ คือบางคนไม่เล่น future เลย short long อะไรเงี้ย ไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่อง ไม่อยากสนใจด้วย ผมซื้อเหรียญ ผมซื้อเก็บ หรือแม้กระทั่งในตลาดหุ้นเนอะผมซื้อหุ้นก็คือซื้อ ขายก็คือขาย ถูกไหมมันก็คือการซื้อ spot เหรียญนั่นแหละ การเล่นหุ้นหรือซื้อคริปโตเนี่ยนะครับ ถ้าเล่น spot จะเล่นได้เฉพาะเทรนที่เป็นขาขึ้นเท่านั้น ถ้าเทรนขาลง คุณอยู่เฉยๆ ถ้าคุณไม่อยากขายเหรียญของคุณ คุณก็ไป short against ไว้ก็ได้ มันมีวิธีการ hedge ค่าเหรียญของคุณให้อยู่กับที่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ขั้นสูง แต่ว่าคุณต้องไปศึกษาอ่านเอง ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ แต่ว่าบางคนใช้วิธีว่าลงทยอยซื้อ ลงทยอยซื้อ ลงทยอยซื้อ เขาเรียกการถัวนะครับ ถ้ามันกลับเทรนเป็นขาลงแล้วนะครับ คุณเล่น spot แล้วคุณก็ซื้อถัวซื้อถัวซื้อถัวไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่เข้าใจไปเลยว่าจุดแนวรับมันคือตรงไหนนะครับ คุณซื้อไปอย่างนั้นอ่ะ ถามว่าทุกคนนะอยากซื้อราคาที่มันถูกที่สุดแหละ เห็นราคามันลงมาเราก็อยากซื้อนะครับ แต่ว่าคือถ้าคนที่เขามีความรู้นิดนึง หรือใจเย็นนิดนึงอย่างนี้ละกัน มีใจเย็นนิดนึงเนี่ย เขาก็จะให้กราฟเนี่ยมันทำจุดแนวรับต่ำสุดก่อน เด้งขึ้นมาเป็นแรลลี่ แล้วก็กดต่ำลงมา แล้วไม่ผ่านจุดต่ำของจุดต่ำเดิมนะครับ เขาเรียกการทำ higher low นั่นแปลว่า low ที่มันสร้างไว้ต่ำสุดเนี่ยมันสร้างฐานไว้แล้ว แล้วถ้าเรามองว่ามันเป็นการกลับตัวแล้วเราใช้ indicator ในการดูเนี่ย จุดนั้นเป็นจุดที่คุณควรจะต้องเข้าซื้อแหละ การซื้อเหรียญคุณต้องดูแบบนี้นะครับ แต่ฟิวเจอร์คุณเล่นได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับสักช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา คนเล่นฟิวเจอร์เป็นเล่นขา short มีโอกาสมากกว่าคนเล่นขา long ผมพูดอย่างนี้นะ ไม่ได้บอกว่าคนเล่นขา long เอ๊ะบางคนไม่ฉลาดหรือเปล่าไปเล่นขา long เขามีกลยุทธ์ของเขานะครับเขาเก่งอ่ะเขามีวิธีดูออกอ่ะว่าเขาเล่น swing trade เขารู้จังหวะขึ้นจังหวะลงของการขึ้นลงของกราฟเนี่ยพวกนั้นคือเขาอยู่ในระดับที่ค่อนข้าง advance แล้วเขาก็จะรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับเพราะนั้นก็คือถ้าคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังทำอะไรอยู่ก็พยายามอย่าไปทำคุณทำเฉพาะสิ่งที่คุณเข้าใจนะครับ ผมพูดมา6ข้อ เอาไปใช้จริงยังไง คุณไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนะครับ เอาเป็นว่าเวลาการใช้จริงมันคือเรื่องที่ผมพูดไปแล้วแหละนะครับ เอาความรู้ต่างๆมาประกอบกันนะครับ อันเนี้ยมันเป็นในตลาด Forex เขาชอบสอนกันแบบนี้ก็คือการสอนหาแนวรับแนวต้านแบบที่ผมบอกนะครับ ก็คือคุณดูเทรนให้เป็นว่าเทรนมันเป็นขาขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะกราฟมันก็จะมีการขึ้นไปนะครับ สร้างจุดสูงสุด แล้วก็ย่อลงมา แต่ย่อลงมาปุ๊บ มันไม่หลุด low นะครับ เขาเรียกว่าตรงเนี้ย higher low แล้วนะครับ แล้วก็ทำกราฟมันก็เด้งขึ้นไปใหม่ปุ๊บ ตรงนี้เป็น high มันทะลุ high ขึ้นไปเขาเรียก higher high นะครับ มันสร้างกรอบตรงเนี้ย แต่มันทะลุกรอบนี้ขึ้นไปนะครับ กราฟก็จะสร้างเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะครับ ที่ผมเคยบอกคุณว่าเมื่อกี้คุณตีเนี่ยเส้นแนวรับปุ๊บมาไม่หลุด คุณก็ซื้อนะครับแต่ต้องบอกนะบน time frame ที่คุณดูนะ แล้วคุณก็สร้างกรอบ channel แบบนี้ไปด้วย แนวนอนไปด้วย แนวเฉียงไปด้วย แค่นี้คุณก็รู้จุดซื้อจุดขายแล้ว ถูกไหม ง่ายๆเลย ทะลุไปตรงนี้ปุ๊บ บางคนอาจจะมีกลยุทธ์break high break out เนอะชอบบอกว่า break out follow buy นะครับ break out ตรงนี้แล้วก็ซื้อตาม ซื้อยาวๆ ปล่อยไป run trend trend following นะครับ ประมาณอย่างนั้น ย่อลงมาซื้อเพิ่มนะครับ แล้วใครจะรู้ว่ามันทำอย่างเงี้ยจึ๊ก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 มันจะไปทะลุฟ้าตรงไหนนะครับทำไมตรงนี้คนถึงรู้ว่ามันจะไม่ไปแล้ว คือมันมีโมเมนตัมวิธีการดูนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกคือมี RSI มี MACD ดูได้นะครับ ประกอบกับ ผมถึงบอกไงว่าคุณไม่สามารถซื้อจุดที่มันต่ำที่สุดได้ แล้วก็ขายจุดที่มันสูงที่สุดตรงนี้ได้หรอก เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ตรงเนี้ยสูงสุดหรือยังนะครับ แต่ถ้ามันย่อลงมาแบบนี้ปุ๊บ เอ๊ะ มันหลุด มันหลุดแนวรับนี้นะครับ คุณตั้งเอะไว้หนึ่งเอะละ เออ เสียวแล้วเว้ย หลุดแนวรับนี้ แต่ว่าเนื่องด้วยแล้วมีลงก็ต้องมีขึ้น มันก็เด้งขึ้นมาแรลลี่ขึ้นมา คุณว่ามันเหมือนอะไรตอนนี้ <laughs> เหมือนบิตคอยไหม มันมีโอกาสเป็นไปได้มันเด้งแล้วมันจะทะลุขึ้นไปต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเด้งแล้วลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันมีได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ต้องไปดู indicator นะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าบิตคอยจะขึ้นหรือจะลงนะ แต่ว่าผมจะอธิบายเลยนี้ มันลงมาปุ๊บ มันเด้งขึ้นไปนี้ แต่มันเด้งไม่ถึง high นี้นะครับ เขาเรียกว่า lower high แล้ว แล้วพอมันสร้าง lower high เนี่ย คุณเขาเรียกว่าตีนจิกไว้ได้เลยนะครับ มันมีความเสียวแล้วปุ๊บพอมันเป็นเด้งขึ้นไปเนี่ย สมมติอ่ะตรงนี้คือ Bitcoin นะ สมมตินะ ผมพูดเป็น Bitcoin แล้วกัน มันคือ 65,000ถูกไหมมันสร้างฐานลงมาคือเท่าไหร่นะ28,000มันเด้งขึ้นไปเนี่ยในระยะแบบ3เดือน4เดือน6เดือนเนี่ย มันขึ้นขึ้นขึ้นไป40,000 50,000 60,000เฮ้ย จะ high แล้วนี่ จะ high เดิมแล้วนี่ 62,000ร่วงปึ้งลงมา เอ๊ะแปลว่ามันสร้างกรอบแล้วนะ มันไม่ break high นะ แล้ว62,000ลงมา50,000แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ไม่เกิน high เดิมอีก ไม่เกิน62,000อีก แล้วร่วงลงมาอีก แล้วร่วงลงมาเนี่ยร่วงลงมาต่ำกว่า28,000อีก ตรงเนี้ย คุณต้องปล่อยมือ เพราะภาพใหญ่อะมันคือการลงแล้ว เป็นการ confirm เขาเรียกว่า trend reversal เลย ตรงนี้ ภาพใหญ่ตรงนี้จะไม่มีภาพไปขึ้นทดสอบ 65,000 อีกแล้ว ตรงนี้ภาวนาว่าร่วงเท่าไหร่แค่นั้นแหละ คุณต้องไปหาว่ามันร่วงเท่าไหร่แบบนั้นเลยนะ ประมาณนั้น โอเค ตีออกมาเป็น wave ก็คือประมาณนี้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้พูดเรื่องทำนายอนาคตนะ ผมยกตัวอย่างนะครับ support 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 นะครับ จริงๆ ตรงนี้ต้องเรียกว่า resistance นะครับ เป็นแนวต้านขึ้นไปปุ๊บ แนวต้านที่1นะครับ มันสร้างขึ้นมา ตรงนี้เป็น support แล้ว พอมันทะลุตรงนี้ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ทะลุหลอก bull trap นะครับ แล้วลงมา แล้วตรงนี้ทะลุขึ้นไปจริง ตรงนี้ครับ คุณก็จะรู้ว่ามันไปต่อแล้ว คุณซื้อไว้แถวแถวนี้ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไร ปล่อยมันนะครับ ปล่อยมันอย่าเพิ่งขาย จังหวะที่คุณจะขายก็คือมันทำ high ตรงนี้ลงมาปุ๊บทำ new high ใหม่ก็ยังไม่ขายอีก แต่ถ้ามันลงมาแล้วมันหลุด low ตรงเนี้ย คุณต้องพิจารณาขาย ดอกที่หนึ่งคุณไม่ขายนะ มันหลุด low ขึ้นมามันเด้งขึ้นมา ตรงนี้คุณต้องขาย ถ้ามันหลุด low ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณอย่างนั้น นี่คือกลยุทธ์นะครับ คร่าวๆที่ผมแนะนำให้ไปใช้ในการที่คุณตี trend line ได้แล้วนะครับ มีคำพูดว่า trend is your friend นะครับ เทรนคือเพื่อนของคุณนะครับอย่าทิ้งเพื่อนคุณนะครับ ก็เทรนไปทางไหนไปทางนั้น คุณดู time frame ย่อย มันอาจจะเป็นเทรนย่อยเล็ก ๆ ตรงนี้ก็ได้ คุณอาจจะเทรดของเศษเสี้ยวบิตคอยอยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็ไม่ต้องไปสนภาพใหญ่มาก เพราะเทรนคุณดูแค่นี้นะครับ ประมาณอย่างนั้น